ว้าว ว้าวว้าวว้าวแล้วนี่ก็คือบ้านใหม่ของเรา ออกไปดูข้างนอกฉันหน่อยโอ้โหบ้านบ้านเราอย่างหรูเลยโอ้โหนี่ต้องชวนเพื่อนมาอวดแล้วบ้านใหม่บ้านใหม่นี่เปิดไฟมีชาน้ำมา มีชาน้ำด้วยอันนี้คือเป็นอะไรเปิดตัวปุ้งปุ้ง ฉลองบ้านใหม่บ้านใหม่ เย่เย่ อันนี้ก็คือ อ้าว <laughs> เปิด จะเปิดปักตูงอ่ะเออนี่เปิดปักตูอ่ะ เปิดเปิดเงอซ้อมนอนเลยซ้อมนอน ซ้อมนอนเอ้ยน้องกระจายตื่นแล้วเหรอ ชื่อ ชื่ออะไรเดียเนี่ย ชื่อ ชื่อไม่รู้ <laughs> ชื่อมายุปากล่องนะชื่อมายุ อ้าวน้องหายเฮ้ย อ๋อเฮ้ย เฮ้ยนี่มันมมกระต่ายกระกระ กระต่ายผี นั่นเมื่อกี้น้องหายตัวได้ด้วยโอ้ my god โซ งงเลยนะ รถไฟคืออะไร อ๋อมีวัฒนาการเยอะ ให้อาหารนี่อ้าวไม่มีอาหารด้วยทำไงดีอ่ะ เอ้ยนี่มีไส้กรอก มีไส้กรอกเนี่ยให้ให้น้องกระต่ายกินไส้กรอกไม่ได้เหรอเอากินเองซะงั้น อ๋อนี่ไงมีอาหาร อาหารกระต่ายใช่ไหม อันนี้ก็คือห้องห้องเด็กเล็ก แต่ว่าเราไม่มี ลูกบอลลอยได้ด้วยโอ้ my god เล่นลูกบอลไหมไปเอามา เอ้ยได้ยังไง เอ้ย มันจะเมฟเกินไปแล้วเนาะมีโอ้นี่คือตู้ตู้กับข้าวเราสินะแต่ออกไปข้างนอกกล่องดีกว่า ปั๊บ อ่ะไปเราไปข้างนอกกัน น้องไม่รู้ น้องไม่รู้มาเร็ว ดูแลทารก เดี๋ยวกล่องตรงนี้ดูแลตัวเองยังบ่ได้เงยเมือง ไปเที่ยวเมืองกลางดีกว่านะน้องไม่รู้ อุ้ย อะไรอ่ะใครยืมกระเป๋าไว้อ่ะ อ๋อ <laughs> เขาแจกกระเป๋าใช้ฟรีอ่ะ เอาว่าไม่มีคงอยู่เลย เราขึ้นรถฟรีไปเลยละกันแล้วเราก็อยู่ใจกลางเมืองโอ้ มีร้านน้ำแข็งใสด้วยอ๋อน่าสนใจ เราเราก็ต้องอยากกินน้ำแข็งใสเป็นธรรมดา เนาะน้องไม่รู้อยากกินไหมน้องไม่รู้ ร้านอาหารแหละ ดูมาช่องดูตรงนี้เอ๊ะร้านอาหารทำไมขายรถง่ะ <laughs> เพราะว่ามีร้านอาหารฉัดเลี้ยงไหมอะเราอยากซื้ออะไรให้น้องไม่ยูกิน น้องไม่ยูอยากกินอะไรเหงอข้ามมาเร็ว นี่คืออะไรน่ะร้านของเล่นเดี๋ยวยังไม่อยากได้ของเล่นเลยง่ะ อันนี้คือที่ไหนอ่ะ ธนาคารหรือเปล่าเนี่ย ทำไมไม่มีคงอยู่เลย แต่เมืองขับโยบอกนี่เป็นเมืองที่สวยมากเลยนะเนี่ย ร้านค้า โอ้ดูพี่สาวคนนั้นชี่แต่งตัวสวยจังเลย อ๋อตรงนี้ก็เป็นคุณพ่อกับคุณแม่เหรอ รับเด็ก อะไรอ่ะ สเตเจอร์จิงโฟ โอ้เช็ด โอ้มีกิจกรรมด้วยเหรอ โอ้ดีจังเลยนะ ตรงนี้เป็นชายหาด ว้าว ตรงนี้อะไรอ่ะ อ๋อบ้านคนบ้านคน โอ้ยบ้านตรงนี้สวยจังเลย เฮ้ยแต่บ้านเรามีสระว่ายน้ำเลยนะ <laughs> มีชาวว่ายน้ำเลย วี ไอ พี ลีมูซีน โอ้ รถสวยอ่ะ โอ้แต่เราไม่มีตังค์ขนาดนั้นนะโจรแล้วมีพี่สาวแต่งตัวสวยอยู่ตรงนี้อีกหนึ่งคนด้วย โอ้ มินิเกมเหรออุ้ยน่าสนใจนะ มีโบลิ่งด้วย เป็นเมืองที่มีกิจกรรมเยอะดีจังเลย น้องไม่รู้ตามมาเร็ว โอ้ย ตรงนี้ก็เป็นร้านอาหารแล้ว นี่ก็เป็นร้านพิซซ่าเหมือนเดิม น้องไม่รู้วิ่งใหญ่เลย เหนื่อยไหมอ่ะน้องไม่รู้โอ้ยรถรถระวังรถนะ มีคนขับรถที่นี่ด้วยชีนะ ถึงจะไม่ค่อยเห็นก็เถอะ นี่โรงพยาบาลอยู่ตรงนี้ โอ้ระวังรถนะน้องไม่อยู่ โอ้พี่สาวนักสเก็ตสวยจังเลย มีคนตกปลาอยู่ด้วย เมืองนี้นี่มันครบครัน สุดยอด และตอนนี้เราอยู่กันที่หน้าซูเปอร์มาร์เก็ต คิดว่าหน้าซูเปอร์มาในซูเปอร์มาร์เก็ตเนี่ยคงจะมีอะไรให้ ให้เราซื้อมาให้น้องไม่รู้กินมะ ซูเปอร์ มีต้นไม้ แต่ว่าไม่มีคนอยู่เลยไงไม่มีพนักงานด้วย เราต้องคิดตังเองเหรอเนี่ย โอ้ยใจเยี่ยว ตรงนี้คืออะไรอะยาสระผมชาบู ครีมอาบน้ำหมอ มีซอส มีทิชชู่ มีนม เอ๊ะ เดี๋ยวนะ มันขาดอาหารน้อง น้องหมา น้องแมว น้องกระต่ายไปหรือเปล่า เฮ้อ มามีเลยเหรอ เอ๊ะ อันนี้หรือเปล่า อ๋อ อันนี้ไข่ไก่ แล้วน้องไม่รู้เรากินอะไรล่ะ ฮะ เออ ไม่มีอะไรให้น้องกินเลย น้องอายุหนึ่งขวบ กับเราที่อายุหนึ่งไฟ แต่ตอนนี้ไม่มีใครอยู่เลย โอ้ยลืมเก็บตะกร้าเลย เก็บตะกร้ากล่อง ไม่มีของที่เราอยากได้อะเก็บตะกร้ากล่องนะ เอาน้องไม่รู้หาย โอ้ตกใจหมดเลยนึกว่าหายซะแล้ว มา อุ้มน้องเลย อุ้มน้องกลับไป และเราอยู่ที่ดาวเทา ตอนนี้เราอยู่สถานีดาวเทา แต่ตรงนี้เราก็เคยเดินมาแล้วนี่นา เอ๊หลงซะแล้วสิ โอ้ยไม่มีเพื่อนอยู่เมืองนี้เลยก็ลำบากหน่อยอะนะโอ้ยนั่งพักก่อนขอนั่งพักก่อนชิงช้าเลย <laughs> มองไม่เห็นหน้าตัวเองเลย ต้องเอาน้องลงแล้วอ่ะวางลงไปไป ไปไป เออ แต่ว่าเมืองนี้เป็นเมืองที่ดีนะเนี่ย เฮ้ยตรงนั้นมีมีแก๊งมีแก๊งครอบครัวเหรอ เฮ้ยดูชีครอบครัวนี้น่ารักมากเลยมีลูกจ้องฉองคงอ่ะเฮ้ย น้องน้อง น้องน้องโดนโยนทิ้งเลยคุณแม่ไปไหนอ่ะ ตายแล้วคุณแม่หายไปไหน เฮ้ย เฮ้ยน้อง น้องไหลเอง นี่มันอะไรกันคะเนี่ยโอ้ยเป็นเมืองที่พิศวงสุดๆไปเลยนะเยี่ยมเลยและนี่เป็นเมืองที่ดีอีกเมืองหนึ่งโอ้ดูเหมือนจะมืดแล้วเฮ้ยเฮ้ย เลาะลอยได้ โอ้ god โอ้ my god เกิดอะไรขึ้น ใครก็ได้ช่วยน้องเขาทีค่ะหนูเป็นเด็กค่ะหนูไม่รู้เรื่องหนูไม่ได้แกล้งเขานะน้องไม่รู้เราหนีกันเถอะ อ่าปาขึ้นมาเร็ว อุ้มน้องไม่รู้หนีก่อนเออหนูไม่ได้ทำเขานะ